เอิ้นอิหยังบ่ฮู้แต่จังหวะถูกใจ ส่วนกันไปแม่สู
จ้าเป็นจังไดเนาะจ้า 40 แรงคันข้างหลังเซลออมนี่เนาะจ้า งามงามจ้าคันแม่นลูกค้าสนใจรถไถ 40 แรงคันนี้กะอย่าลืมทักเขามาหาเซลออมเด้อจ้า เบอร์โทรกะ 061-020-6444 เด้อจ้าเบอร์โทรกับ ID Line เบอร์เดียวกันเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องเซลออมนะจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เซลออมเฮ็ดคลิปต่อๆไปหลายๆรุ่นเลยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า